สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับว่าเราได้ทำนายตั้งแต่1นาฬิกาถึง6นาฬิกาจาก YouTube ของเพจ มหาเทพทำนายแล้วสำหรับคนราศีเมถุนสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ชมนะครับก็รบกวนเลยไปชมได้ที่เพจมหาเทพทำนายของ YouTube นะครับตั้งแต่เรื่องของสุขภาพการงานการเงิน เรื่องญาติสนิทมิตรสหายบ้านช่องห้องหอแล้วก็เรื่องของ เพื่อนสนิทกัลยาณมิตรแล้วก็รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรก็ทำนายไปแล้วต่อไปเราจะเริ่มที่7ถึง12นะครับโดยองค์ปู่พญานาค ขอเชิญท่าน โปรดทำนายด้วยกายวาจาจิตตังหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ ขอท่านจงทำนายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพจแห่งการสร้างสรรค์นะครับ สนุกสนานรวมทั้งให้สาระธรรมะความรู้คู่กับความบันเทิงด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวขอขยับนิดหนึ่งนะครับ7นาฬิกานี่คือเรื่องของ ความรัก ความรักนะครับ ความผิดหวัง ความผิดหวังนะครับ ความผิดหวังนี่ขอท่านจงโปรดทำนายแล้วก็ตามด้วย โชค โชคมีไหมหนอ โชคแล้วก็ตามด้วย การงาน หน้าที่ความก้าวหน้าของชีวิตสัมมาอาชีพ อ๋อไม่ชัดเลย นี่นะครับ อาชีพเสร็จแล้วก็ ลาภลอยคนสัตว์สิ่งของฟรีและฟลุกจะมีไหม และสุดท้ายคือการสิ้นเนื้อประดาตัวหมดตัวเลยเราจะมีหรือเปล่าหรือเสียไปโดยเปล่าประโยชน์หรือสิ่งที่ไร้สาระ ในชีวิตและทรัพย์สินของเราจะสูญหายอันตรธานไปหรือเปล่า เริ่มด้วยใบแรกนะครับใบนี้คือเรื่องของความรักของคนราศีเมถุนครับ โอ้โห กตัญญูรู้คุณจริงๆเรื่องของความรักไม่เฉพาะเรื่องของชู้สาวเรื่องของมิตรนะครับเรื่องของครอบครัวหรือผู้ที่มีพระคุณกับเราถือว่าเป็นเรื่องดีเลยครับสำหรับคนราศีเมถุน จิตใจอบอ้อมอารีรักครอบครัวแสดงว่าเป็นความรักที่ยั่งยืนเป็นความรักที่หนาแน่นความรักที่มั่นคงนะครับ ปีกุลปีหมูก็คือหมูทองธาตุน้ำ ปีสุดท้ายของในนักษัตรก็คือความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะฮะทำมาหากินก็อุดมสมบูรณ์รักใครชอบพอคือคนเป็นคนขยันขันแข็งนะครับถ้าขยันขันแข็งไงก็มีคนรักคนเอ็นดูอย่างแน่นอนก็เหมือนสืบเนื่องกับไพ่3ใบ ก็มีคนรักคนเอ็นดูด้วยเช่นเดียวกันสำหรับคนราศีเมถุนนะครับความรักเสร็จลองดูซิว่าเราจะมีความผิดหวังบ้างหรือเปล่าไม่ใช่ว่ามีแต่โอ้โหมีแต่คนมาล้มร้องร้อมรักนะครับเรามาดูซิโอ้โหความผิดหวังไม่มีครับเพราะว่าท่านให้ใจไป ทัชมาฮาลครับ ท่านให้ใจอย่างสุดสุดเลยคือใครให้ใจมาเราให้ใจไปเขาให้ใจมา 100% เราให้ไปเลย2เท่าอย่างนั้นนะสำหรับคนราศีเมถุนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นความผิดหวังจะไม่มีถึงมีมันจะกลายเป็นความทรงจำที่ดีๆนะครับเพราะว่าทัชมาฮาลนี้เป็นสัญลักษณ์ของความรักเพราะว่า กษัตริย์ท่านทรงสร้างเป็นสัญลักษณ์ของการพลัดพรากการจากไปของพระมเหสีของท่านต้องคงไว้ซึ่งความทรงจำแสดงว่ามีเรื่องราวที่ดีๆถึงแม้ผิดหวังอย่างนั้นก็คือไม่ได้ผิดหวังนะครับถ้าลักษณะอย่างนี้มันคือเป็นความเก็บไว้ซึ่งความทรงจำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ คงจะรอมานานแล้ว เรื่องของโชคลาภนะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ ตึง มีโชคครับ แล้วก็ราศีเมษด้วยราศีเมษนี้จะให้โปรโมชั่นจนถึง ธันวามกราคมกุมภาพันธ์ถึงมีนาเลยว่าดวงดาวดาวมฤตยูเนี่ย ที่ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนดวงใหม่เป็นดวงใหม่ที่จะเข้าดวงเมืองแล้วราศีเมษก็เป็นราศีของ เป็นดวงเมืองของเรา จะมีการเปลี่ยนแปลงครับแต่ในที่นี้ไพ่นี้อยู่ในหมวดของโชคลาภก็แสดงว่าจะมีโชคมีลาภแต่อาจจะเป็นโชคลาภที่ไม่ใหญ่มากนะครับเพราะในนี้เขียนว่าโกรธง่ายหายเร็วมาปุ๊บไปปั๊บอย่างนั้น แต่ท่านจะได้ เหมาะสมกับตามความพอใจของท่านเลยเพราะในนี้เขียนว่าจริงใจด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นโชคมีนะครับแต่อาจจะไม่เยอะมากมายแหมเงินโชคนะครับก็ยังไงก็ ถือว่าเป็นเงินโชคเงินลาภลาภลอยมาอะไรเงี้ยแต่จะมีลาภลอยอยู่นะครับต้องคนสัตว์สิ่งของตรงนี้นะครับต่อไปหน้าที่การงานของเราดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้หน้าที่การงานคือดีครับ ละเอียดอ่อนเหลือเกิน ถ้าจะดาวจันทร์ก็คือดาวแห่งความดาวเสน่ห์ครับดาวแห่งความสามารถพิเศษ ดาวแห่งโดดเด่นนะครับว่าในเรื่องของความสามารถพิเศษเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการงานท่านจะมีความโดดเด่น แจ่มจรัสมีเสน่ห์ อะไรประมาณนี้แล้วก็ ในนี้เขียนว่างดงามอ่อนไหวละเอียดอ่อนแสดงว่างานท่านนี่คือเป๊ะเลย เจ้านายนี่ชื่นชมมากเลยถ้าท่านเป็นเจ้านายอยู่แล้วหรือเป็นเจ้านายคนนะครับท่านจะพอใจกับผลงานของท่านมากเลย โดยเฉพาะเรื่องของเสน่ห์ก็คือความสามารถพิเศษที่คนอื่นไม่มียกตัวอย่างเช่นในการขายของออนไลน์ในการดึงดูดลูกค้าหรือแม้กระทั่งฝีมือในการทำกับข้าวในการขายของอย่างเงี้ยถือว่าดีเลยครับ ต่อไป ลาภลอยคนสัตว์สิ่งของ จะได้ไหมได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้ฟรีได้ฟุกกับเขาหรือเปล่า มาแล้วครับ เอ๊ะงงจังเลยไม่งงหรอกเพราะว่า พื้นดวงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ราศีเมถุนนี่ทำไม ออกมาดีจังเลยแม้กระทั่งระหว่างโชคกับลาภ อาจารย์ว่า ลาภจะดีกว่านะฮะมาไวด้วยเช่นเดียวกันเหมือนลิงเลย ลาภลอยนะครับในนี้ก็ว่ารู้หลักนักปราชญ์เดินทางลาภจะมาจากแดนไกลครับ เหมือนคนแดนไกลส่งข่าวดีมาอะไรประมาณนี้ของฟรีของฟุกโดยเราไม่ได้ตั้งตัวถ้ามีเส้นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นถ้าเส้นตรงเนี้ยฉีกออกมาเงี้ย ยิ่งจะดีใหญ่เลยนะครับสำหรับคนเกิดราศีเมถุน ต่อไป มีดีหมดทุกอย่างที่ว่ากันไปแล้วลองดูซิว่าท่านจะมีการสิ้นเนื้อประดาตัวไหมหมดมากหมดน้อยหรือได้มากได้น้อยหรือไม่มีการสิ้นเนื้อเลยมีแต่ได้กับได้ก็ลองดูนะครับ ไม่มี โอ้ยตายแล้วขนลุกขนลุกอีกแล้ว รวยกับใครยิ่งใหญ่กว่าคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมีผู้อุปการะเอ็นดูนับถือ คือไปไหนก็มีแต่คนรักคนชอบคน เชิดชูคนเทิดทูนคนบูชาคนเอ็นดูทั้งนั้นเลย ขององค์ปู่ท่านชี้ความสิ้นเนื้อประดาตัวไม่มีนะครับเพราะว่าในนี้เขียนว่ารวยกว่าใครยิ่งใหญ่กว่าคนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครร่ำร่ำรวยรวยทีนี้บทสุดท้ายของการสรุป เดี๋ยวจะไว้คลิปหน้าละกันเพราะว่าตอนนี้ยาวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสรุปกับไพ่ Oracle นี้กับรวมทั้งใบสุดท้ายที่อยู่ตรงกลางของนาฬิกาเดี๋ยวอาจารย์จะเซตให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะรวบรวม เป็นคำทั้งหมดเลยที่คลิปที่1กับคลิปที่2นะครับรวบรวมเป็น12นาฬิกาแล้วก็อธิบายใหม่ ให้ท่านได้รับชมนะครับสำหรับตอนนี้ ขอให้ท่านจงมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ท่านตั้งใจไว้สิ่งใดที่มันขาดตกบกพร่องก็เติมให้มันเต็มสิ่งใดที่มันเกินก็ตัดให้มันขาดนะสิ่งใดที่เรารักก็เก็บไว้สิ่งใดที่เราเกลียดเราก็หนีไปห่างๆสิ่งใดที่เหม็นสิ่งใดที่เป็นขยะอยู่ในใจเราก็โยนทิ้งมันซะอย่าเก็บมาให้มันคิดให้มันรกสมองให้มันรกหัวใจของเราเราก็เดินหน้าต่อไปชีวิตคือความก้าวหน้าชีวิตคือการต่อสู้ชีวิตคือสิ่งที่เราจะต้องสร้างให้เกิดพลังและความเจริญรุ่งเรืองครับ